ด้านล่างของหลวงพ่อเงินทั้งสององค์เนี่ยองค์หนึ่งเขาเรียกพิมพ์ขี้ตา พิมพ์ขี้ตาจะหล่อแบบนี้นะฮะหล่อเบ้าทุบ แต่ถ้าพิมพ์นิยมจะหล่อเป็นช่อนะฮะ มีเดือยฮะ จะชมองค์ไหนดีฮะคงจะบอกเกริ่นคร่าวๆได้ฮะ องค์ขวาองค์ซ้ายมือสุดเนี่ยเขาเรียกว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมเนี่ยจะมีสองพิมพ์มีเส้นรองมือกับไม่มีรองมือนะฮะ องค์ที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาครับซึ่งมีทั้งหมด พิมพ์3ชาย4ชายแล้วก็5ชายครับ องค์ต่อมานี่คือเหรียญหลวงพ่อคูณ เจริญพรเนื้อทองคำแจกกรรมการ9โค้ด สร้างจำนวนการสร้าง19เหรียญนะฮะ เหรียญนี้สร้างทั้งหมด19เหรียญนะฮะ สร้างในการแจกโรงทานเมื่อพ.ศ. 2536 อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากอันดับต้นๆในช่วงนี้นะฮะ ใครๆก็พูดถึงแต่ เหรียญหลวงพ่อหลิวก็คือเต่าหลวงพ่อหลิวรุ่นแรกสร้างพ.ศ. 2515-16 อะครับ เหรียญแทบทุกเหรียญเนี่ยจะมีการแช่น้ำมนต์ ปลุกเสกก็เลยจะมีคราบน้ำมนต์บ้างแทบทุกองค์ครับหาเหรียญผิวไฟเจอน้อยมาก จะมีคราบแช่น้ำมนต์เพราะท่านปลุกเสกในน้ำมนต์นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้เพื่อนๆได้ชมด้านล่างของพระ คร่าวๆนะฮะเพราะว่าวิธีการดูลำบากผมจะพยายามหาเหรียญหล่อที่โลหะใกล้เคียงกันให้เพื่อนๆได้ชม ว่าดูยังไงเรื่องแท้เก๊ให้สัมผัส เห็นผิวพรรณเนื้อพระว่าโลหะหล่อเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งมีหลักในการดูอย่างไร เพลินว่าวันนี้ผมไม่ได้ถ่ายรูปสตูดิโอครับเพราะว่า กลัวว่าเสียงจะหมด ก็อาจจะหยิบให้เพื่อนๆชมคร่าวๆนะฮะ เขาเรียกพิมพ์5ชายนะฮะ5ชายใหญ่ครับ เพื่อนๆเห็นนะฮะ พยายามหมุนให้ดูนะครับ ถ้าเข้าในเนื้อหาเนี่ยก็จะ ผมพยายามจะหาโลหะที่ใกล้เคียงให้เพื่อนๆได้ศึกษา อาจจะเป็นสมเด็จหลังค้อน ซึ่งก็มีอายุใกล้เคียงเพื่อเพื่อนๆได้เห็นว่าผิวพรรณโลหะ100 ปีก่อนหรือเกือบ100 ปีเนี่ยจะมีคราบความเก่าอย่างไร เห็นไหมครับด้านล่างครับ ด้านล่างจะแตกต่างกันนะฮะเดี๋ยวให้ดูพิมพ์นิยมอีกทีฮะว่าพิมพ์นิยมเนี่ยจะมีช่อด้านล่างครับ นะแตกต่างกันนะครับระหว่าง คือให้ดูคร่าวๆนะฮะพิมพ์นิยมเนี่ย ด้านล่างของหลวงพ่อเงินทั้งสององค์เนี่ยองค์หนึ่งเขาเรียกพิมพ์ขี้ตา พิมพ์ขี้ตาจะหล่อแบบนี้นะฮะหล่อเบ้าทุบ แต่ถ้าพิมพ์นิยมจะหล่อเป็นช่อนะฮะ มีเดือยฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มีเดือยบางองค์อาจจะตะไบหายไปก็มีนะครับแต่จะส่วนใหญ่จะเห็นนะครับ วันนี้คงจะรบกวนเวลาเพื่อนๆไม่มากนะครับเพราะว่า ไม่ได้ทำการบ้านเรื่องสตูดิโอแล้วก็รูปถ่ายที่จะถ่ายให้เห็นหลายๆด้านนะครับ ก็จะรบกวนเพื่อนๆให้มีความสุขในการรับชมพระ